เบียร์เอ้ยผิดที่ผิดทางมานานแล้วทำไมล่ะนี่บ้านกูนะมึงจะบอกกูผิดที่ผิดทางได้ยังไงกูอยู่บ้านกูเนี่ยถูกต้องแล้วถ้ากูไปนั่งอยู่บนบ้านมึงอยู่บนหัวกระบาลมึงเนี่ยเรียกว่าผิดที่ผิดทาง มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่ากูอยู่บ้านกูเนี่ยกูถูกทางแล้วถูกที่แล้วมันจะผิดที่ผิดทางปัญญาอ่อนอะไรมึงน่ะปัญญาอ่อนไอ้บิ๊ก บิ๊กเอ้ยมึงน่ะผิดที่ผิดทางมึงน่ะมาเข้ามาเกียนมาป่วนผิดที่ผิดทางแล้วบิ๊กเอ้ย ไอ้บิ๊กเอ้ย แม่มึงถูกแล้วอ้าวก็กูก็อยู่ของบ้านกูถูกแล้วแล้วมึงจะบอกว่ากูอยู่ผิดที่ผิดทางได้ยังไงล่ะ กูอยู่ทางเนี่ยถูกต้องแล้วบ้านกูไงมึงน่ะผิดทาง มาทางไหนไปทางนั้นใส่หัวกระบาลออกไป กูดูตัวเองตลอดเวลาแต่มึงกำลังหลงผิดมึงน่ะหลงมึงน่ะหลงเข้ามาช่องกูเนี่ยตอนเนี้ย กูเนี่ยอยู่ช่องกูเป็นปกติดีกูไม่ได้หลงมึงน่ะหลงมึงน่ะหลงมาช่องกูเนี่ย ตอนเนี้ย มึงว่าคนอื่นหลงเนี่ยมึงยังหลงอยู่เลยเนี่ยมาผิดกลุ่ม มาผิดห้องเขาไม่ได้เชิญมึงเลยสารแนมาเนี่ย คนที่หลงก็คือมึง แม่ โอ้ยกูละเชื่อมึงจริงๆเลย